นะฮะเปิดร้านอยู่นะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับสวัสดีท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังที่เคารพแล้วก็มิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับผมที่จะติดตามรับชมรับฟังรายการเพลงสบายสไตล์ดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอสถานีบ้านผือเรดิโอ เอช ดี นะครับ โอ เอช ดี นะครับผม ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ นะฮะ ก็ขอฝากไว้ด้วยทุกๆท่านนะครับผม ก็ขอแนะนำประชาสัมพันธ์นะครับ Hotel Sierra Three Golf Hotel Delta สถานี Echo Link Echo Two Five Mike Delta นะครับหนึ่งสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เมกะเฮิรตซ์นะครับออกอากาศทุกๆวันนะครับผมที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นั่นเองนะครับ ก็ สวัสดี อ่า Hotel Sierra Seven Sierra Sierra November นะครับ Echo Two Nine Uniform Victor Hotel แล้วก็ Echo Two Five Kilo Bravo Bravo Hotel Sierra Four Echo Bravo Quebec Hotel Sierra Nine Alpha Bravo Papa Hotel Sierra Nine Quebec Alpha Hotel นะครับผม นะฮะ แล้วก็ Hotel Sierra Two Quebec Quebec Papa นะครับ สาวน้องเหล็กแห่งชลบุรีนะครับผมขวัญใจ ตานีแอนคิวอเชไฟนะครับผม และผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุน Echo Link เครือข่ายห้องตานีแอนคิวอาเชไฟด้วยดีเสมอมานะครับผม นะฮะ ก็ทุกๆท่านก็สวัสดีปีใหม่กันแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับผม ก็วันนี้วันแรกนะครับ นะปีใหม่นี้ปีใหม่ไทยของเรา นะครับ อ่าปีใหม่ไทยของเราอ่าบัง Happy New Year ก็จะขยับ ครับผม นะฮะปีใหม่ไทยของเรานะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะจงมีแต่ความสุขนะครับในเครือข่ายห้องตานีแอนคิวอาเจไฟทุกๆท่านเดินทางนะครับขอให้ปลอดภัยอย่าให้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นะฮะ เอาเรามาฟังเพลงกันเลยนะครับผมในช่วงนี้นะครับ ครับผมประวัติหลวงปู่มั่นนะครับไมมินกระปอมน้อย คิดถึงสุดใจนะครับคำลนมนอีสาน ครับ ม่วนกันงานบุญนะครับมีนอัยการ นะครับแล้วก็รักพ่อแม่แน่นอนนะครับ แล้วก็รักจังตังไม่พอนะครับอ่ะถ้าใครมาเดี๋ยวผมจะต่อยอดให้นะครับผม นะใครมามั่งอ่ะอ่ะสวัสดีพี่ยุพินครับสวัสดีปีใหม่ครับผมปีหกแปดครับอ่ะเรามาฟังเพลงกันเลยนะครับ อ่าเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ